สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับผมและก็พี่น้องที่ติดตามทั้งช่องน้องฟิล์มณัฐพล
ลำเพลินโชว์ Official
ลำเพลินโชว์ Official นะครับผมถือว่า
ถูกต้อง
ครับนั่นแหละครับพี่น้องตอนนี้เขามาฮอดจอดถึงแล้วครับมาฮอดงานแล้วครับเราสามารถที่จะลงไปถ่ายคลิปอ่าบริเวณงานให้พี่น้องเบิ่งได้นะครับเพราะยังที่มันเอาครับเอามากเลยนะครับวันนี้เรามาถึงตอนเที่ยงนะครับผมเพราะเราตื่นเที่ยงแต่ผมตื่นแล้วน้องฟิล์มยังไม่ตื่นเท่าไหร่นะครับผม
ตื่นแล้วฟิล์มตื่นแล้ว
บ่ ตื่นแล้ว
แม่น
ครับแต่ขออนุญาตแพนกล้องไปทางเวทีจักหน่อยนะครับจักข้าวจักวางจักข้าวเดี๋ยวจังมาเว้ากันเนาะครับพี่น้องครับผมสภาพการภายนอกครับพี่น้องโอ้โหนะทีมงานสไปเดอร์แมนลำเพลินโชว์นะครับกำลังขึ้นชักใยนะครับผมนี่แหละผู้อยู่เบื้องหลังผู้ชักใยด้วยนี่
ผู้ชายใหญ่เฮียงอะ
เอาแมงมุมเลยผู้ชักชักใยเรื่องต่างๆเลยผู้อยู่เบื้องหลังไงอืมกำลังสร้างกอนะครับผมนี่แล้วติดตั้งระบบอุปกรณ์ติดตั้งฉากไฟเนาะเนี่ยแดดร้อนแห้งครับพี่น้องแดดร้อนคักพอดีทวีศักดิ์ก็เลยบ่ได้อยากลงไปเพราะว่ามันแป้งสิบ่เข้าหน้ามันหยังดอกตอนนี้ก็ปลาหลอดย่างเลาะครับย่างเลาะปลาหลอดแล้วก็ย่างเลาะหันเลาะนี่บ่มีหยังดอกครับนี่ย่างเลาะหาหม้องนอนครับสงสัยสิแม่นป่ากล้วยพู้นล่ะเบิ่งจากการถือเปลแล้วเนี่ยครับหลังเวทีตอนนี้ยังไม่มีใครมานะครับผมมีตั้งแต่พี่ๆทีมงานต้นกำลังนะครับผมคอนวอยโอ้เราสิเข้าใต้เวทีเว้ยเราได้หม้องแล้วแล้วก็น้องๆแดนเซอร์ที่มากับรถรถบงนะครับน่านไปแล้วไปยหลอดนี่แหละครับผมก็คือวิถีหมอลำวิถีของอ่าทีมงานเฮาโอ้ยบ่ได้ดอกไปฟิบอดบ่ได้ดอกเอาหมวกมาให้กันนะนี่บ่
หมวก
อดบ่ได้ดอกพี่น้องครับเดี๋ยวออกไปจักวางจักคราวก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะ
หมวกหน้าอยู่ไสมันบ่หมวกมันไม่วะ
อืมหมวกฟิล์มก็ได้มะ
แล้ว
มันสิบ่รอโพดบ่รออะไรก็ยากอีกเด้ป๊าดพี่น้องครับฮ้อนเอาไม่ใช่เวอร์ไว้ใส่น้องก็ระวงตัวละบ่ได้ขณะนี้เราก็พาพี่น้องออกมาดูนะครับไม่บอกไทยครับเนี่ยครับพี่น้องครับสถานการณ์ล่าสุดนี่เขามาจอดรถไว้นี่เนี่ยข้างรถไอ้บ้าวตุยนะครับเที่ยวก่อนนี่มาครับเซียนลุยนะครับเซียนลุยไปเตะตะกร้อกับอันพม่าเสื้ออยู่เที่ยวก่อนถ้าพี่น้องติดตามมาตั้งแต่ไอ้น้องลุยนะครับที่มาขับรถซอยนะครับคนนะทางแม่ครัวเฮาจวดจาดแล้วฟังทั้งคุณ อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ฮ้อนแรงดอก แต่ว่าเอา แจ๋ว ครูปอแล้วนั่ง นับเงินนับทองแล้ว พอหลอนเราได้มองแล้ว พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง อ่าอัปเดตข้างบนก่อนนะครับผม เมื่อคืนนี่ฝนตกตลอดเลยครับพี่น้องเมื่อคืนนี่โอ้เพิ่นบ่ทันได้เอาอันนี้แป้นปูอยู่ เมื่อคืนนี่ฝนตกตลอดเลย โอ้พุ่นน่ะ แผนกไฟ บ่ทันแล้วครับบ่ทันแล้วหาก็สิได้ประมาณจัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่ง กับไฟทั้งรถไฟอุปกรณ์ไฟก็กำลังอุปกรณ์ แดนเซอร์เนาะความสวยงามโอ้ยบอกผิดๆถูกๆมันเป็นน้ำหยังกาแฟบ่ถึงติคือจังไดบุนี่มื้อนี้ กาแฟบ่พร้อมติ อ้าวมาแล้วเฮาเต้นเฮากลางเต้นแล้วบัด นี่ครับ มาดูมาชม เอาดีครับ
เปลี่ยนอาชีพหรือบัดนี้เป็นกรรมการหรือบัด
ได้การเลยกรรมกรกรรมกรโอ้ยตลกดีเนาะตลกดีเนาะ
คันบ่แก้ให้นี่ตายเลย
<laughs> กรรมการพะนะวาพอดีว่ากรรมกร เป็นตลกดีแม่ยังขึ้นได้พัดลมห่างมาแต่ไสโอ้ที่ปาโถ เป็นคนมีไฟตัวนี้แม่ อ่าธรรมดาละพะนะ เพิ่งเนี่ยตากตากสาดไว้มันเปียก เปียกเทิงสาดเปียกเทิงคนรถมาขึ้น แม่ได้ยังกินครับผม
นี่ผัดผักบุ้งค่ะ
ผัดผักบุ้งว้าว
อาหารเที่ยงจ้า
โอ้ย
นี่แหละค่ะ
โอ้ยสุเลือมากินข้าวอยู่นี่ซะพี่น้องผมไปดึกข้าวหมูแดงมาหั่นผมบ้านบ่มีแนวกิน
มาเลยจ้ามาเลย บ่เป็นหยัง มีอยู่ข้าวเที่ยงเฮ็ดสองคาบถ้ามาก่อนเที่ยง
โอ้ยตายซื่อๆอืม
ถ้ามาก่อนมื้อเที่ยงก่อนบ่ายโมงเราทำสองมื้อ
นั่นแล้ว อีแม่เรา
เออ
จัดการแล้ว
บ่บ่มาแต่โฟมเข้ามา ดูมาทำ
ลาเอาแม่ เอาแม่ลาสิเอาจักอันมาเอาแม่ เอาเนี่ย
กินแล้ว
เราท่าน พี่ปอมาแล้วครับพี่ปอมาแล้ว ปอมาแล้วพี่
ผู้ใจดีมาหมอเสือโฟมบ้างนะ อันบ้านหอยเรื่องจะไปนั่งนี่ ไปพูดเรื่องกับป้าพูด
ดาราช่องฮอตดีทวีศักดิ์
ห้องโฮมเนี่ยรอรอผมไม่ยับ
ก็มีพ่อได้มีเล่านี่แหละพ่อได้ให้ยอดวิวไหล แหมยอดวิวคนเบิ่งเจ้าดีดี
เขาขายสวยพอดี
เป็นจังได เจ้าปาด เอาเอารูปแม่ปอขึ้นหน้าปกคนแห่งเบิ่งดีแท้
ขวดเท่าใดนี่โคกนี่
กว่าเท่านั้นล่ะ
ก็แหละว่ามีโครงเลย
เออเป็นตา
จักโคกจะ
เก้า
เก้าเอาห้าบาท
เก้า
พี่น้องกวดเท่าใดนี่โคก
ใช่อยู่เลย
โอ้
โอ้แล้วไล่ผม
เอาเงินไปอย่างนี้
ป้าก็ว่าเด็กไปบอก
เจ้ากระโพดกระโพดเนาะ เอาบ่เบิ่งคักๆก่อนสิถามเด้อเดิน
มันไปหนูมันเมื่อย มันเมื่อยมันหอนแดด
บ่ผมซูมเอา
ก็เลยเห็นไปโกง
ผมซูมเอา
โป๊กโป๊กขนาด
อ๋อกินก่อนก็ได้กินก่อนก็ได้ โอ้
ค่ะ
ไป เอาอะไรเดี๋ยวเราสิกวนพี่น้อง อืมเราสิกวนผม บ่บ่บ่ เอาอันตรายมีปะ เอาคือมีไฟ ไฟรถติ เบิ่งพี่น้องครับได้ตากออกสาดกัน เปียกหมดยอด ของ เสื้อผ้าหน้าแพรบ่ตากบ่ได้แล้วเมื่อคืนนี่ฝนตกเปียกหมดยอด เปิดพัดลมใส่สาดติเฮ็ดจังได๋ ไอ้เจ้าคือแก่ส่งโอ้เกือบเป็นข่อยแพนกล้องไปต้นแหม เอาคือมานอนตากแดด มันบ่แดดตินะ บ่ฮ้อนติ พี่ลากสาบแล้วพี่ข้างๆล้อรถพี่ เอาดิครับ
สวัสดีครับ
เป็นอีหยังขึ้นได้ได้หม่องเป็นตาเย็นดีแถว
นี่มันนี่ดีด้วยนะวัน ก็บ่เย็นไปเลย
อะไรวะ โอ้ยบางหันเจ้าแก้ส่งไหม ผมบ่กล้าแพนกล้องมาแม่ยันเขาเจ้ากดติดตามผมหลายกว่าเก่าสวัสดีครับผม นี่แล้วรายการเลย
นอนค้างแรมคืนหนึ่งเนาะ
งานครับ อะไรนะครับ เอาชิดชิดไหนชิดไหน
หน้ารถเลยเขาเอาจังหวะยาง
เอ๊ะ โอเคครับ เอาคันเขาบ่มาจอดนี่เขาเจ้าสิมีหม่องเหี่ยวติ เต้ใส่เอาใส่เอาซื้อไหนจิตจิตปลาพอดีเห็นปะโอเคครับผมได้การเลยครับ อัน อ้ายก็เบื่อเรานอนอยู่รถครับ ผมต้องยับเขามาให้เราอีกหน่อยเพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวจักหน่อย ถ่ายคลิปแล้วฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ศรีมาอวยให้เราครับเขาในรถก่อนพี่น้องครับครับเขามาในรถแล้วครับพี่น้องครับ แม่นเด้ว่าว่ามันบ่แดดแต่ว่ามันก็เฮ็ดให้เฮา ง่อมได้คือกันนี่ครับผมเพราะว่า
เอานะนะ
มันเอามันเอามันเอา เมฆบังซื่อๆเด้แต่ว่ามัน มันก็ร้อนคือเอาไหมสามสิบหกองศาสามสิบห้าองศานะครับเนาะ อยู่อุณหภูมิภายนอก เมื่อคืนนี้อยู่ที่กินซ่ารังสิตตลาดกินซ่ารังสิตนะครับพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพื่อนโชว์บอกไล่หนึ่ง แล้วก็ ฝนตกห้ามพร้อมอยู่เบิดขึ้นรถเที่ยวตกเที่ยวหยุดแล้วก็ล่ำแข่งฝนไปเล่นในบางเทื่อ จังใดก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคนที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับมื้อแลงอยู่ที่ตลาดฉลองกรุงนะครับเห็นบ่
ถูกต้อง
พี่น้องพิมพ์เขาใน Google Map เขาในอันนี้ก็มาถึกเลยนะครับผม
เป็นเดินนะครับ เป็นเดิน
ครับบ่ได้รับ
สวยงามเลย
บ่ได้รับในป่าหรอกครับอยู่ตลาดครับตลาดฉลองกรุงร้านหลังตลาดฉลองกรุงหม่องเก่าหม่องเก่าหม่องสาวน้อยเพชรเพียงเคยมาแล้วครับมาสองรอบสามรอบแล้วอยู่หม่องนี้แต่ว่าตลาดฉลองกรุงพี่น้องสิฮู้จักรถดอกผู้ใดที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเอาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคันผมถ่าย ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม